ทำถึงไหนแล้วลูกหืมอ่าช่วงนี้นะ แม่แอนนะยุ่งมากเลย เพราะว่าน้องเกรซน้องกายนะใกล้จะสอบแล้ว ก็เลยต้องมานั่งติวหนังสือทุกวันเนี่ย
มาหิวข้าวแล้ว
อ่า แล้วจะกินอะไรดีเอาข้าวไข่เจียวไหมคะ
ไม่เอาหนูเบื่อแล้ว
อืม น้องกายเอาแกงจืดไหมที่หนูชอบ
ไม่เอา
อ่าข้าวผัดอ่ะ
ไม่เอาหนูอยากกินอะไรที่มันน่าสนใจตื่นเต้นตื่นเต้นแบบเนี้ย
เหรอ เอาว้าวๆเลยใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาม่านะจัดให้เลย มาแล้วเมนูแบบพรีเมียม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 
พรีเมียมคืออะไรอ่ะ
เออจะอธิบายไงดีอะ
พรีเมียมคืออะไร
พรีเมียมก็คือพิเศษไง
พิเศษ
มันจะพิเศษแค่ไหนเรามาแกะพร้อมกันเลยไหม
แล้วมันพิเศษตรงไหน
อ้าวก็บอกแล้วไงว่าเรามาแกะพร้อมกัน
อ่า มาม่าอะไรมามาอะไรมา
เนาะ อันนี้คือเป็นอาหารที่มาม่าสั่งละจากร้าน My Little Boss ค่ะ
My Little Boss หรอ
ใช่ คือต้องบอกว่า
สั่งทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างเนาะ
ใช่
อ่า
คือต้องบอกว่าเป็นเมนูพิเศษถูกใจเด็กๆแน่น้อน
ใครอยากสั่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นให้ โอ เอาแกะมาเรียงเลยนะแกะมาเรียงเลย
อยากจะพิเศษกันมากใช่ไหมอ้าวมา
โอ้ จัดให้จัดให้
เสกให้เลย
น้องกายช่วยแกะเหรอโอ้น้องกายช่วยแกะเหรอ
หนูเอาอันนี้
อืมน้องกายช่วยแกะโอ้โห
โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก น้องกายเหรอน้องกาย
โอ้ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนน้องกายอะแปะไว้
ฮะ เอา <laughs> เป็นผีจีนปะเนี่ยโดนแปะยัน เป็นข้าวกล่องเนาะมาม่า
ใช่ แต่บอกว่าเป็นข้าวกล่องที่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะเออก็จะมีเมนูเพียบเลยเหรออุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะ
เออ ใช่ เมนูหลากหลายเลย ใช่ใช่ใช่เห็นไหมเนี่ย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 
อันนี้อันนี้เมนูอะไรอ่านซิอ่านชื่อสิ
เมนูขอขอแอบส่องก่อนกลับหัว
เอาไปเก็บ
เมนูซุปซี่โครงหมูตุ๋นสมุนไพรจีนเสิร์ฟพร้อมข้าวอบธัญพืช
โอ้โห
โอ้โห ชื่อยาวมากเลยชื่อยาวมากเลย
อ๋อนี่มีตัวการ์ตูนด้วยนะโอ้โหแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนอธิบายก่อนอันนี้ก็คือเป็นเซตสำหรับหนึ่งวันก็จะมีอาหารสามมื้อเช้ากลางวันเย็น
อ่าอะไรก่อนนะ หนึ่งวัน
แล้วก็มีของว่างบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีขายแบบเป็นคอร์สหกวันสิบแปดวันยี่สิบสี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าทุกครั้งที่เขาจะมาส่งเวลาเราซื้อคอร์สเขาก็จะส่งทีละสองวันเพื่อความสดใหม่ของอาหารนั่นแหละ
อ่า อ๋อ
เห็นไหม packaging มันดูแบบ
อ๋อ
สะอาดสะอ้านดูมี
เออมันดูมันดูมันดูสะอาดมากเลยนะ
ถูกสุขลักษณะอนามัยอะไรอย่างงี้นะ ใช
มันดูแบบ
่
แหมดีอ่ะอ่ะ
แหมน่ากินจริงๆเลย
โอ้เด็กๆจะกินอะไรดีนะวันนี้
อ่ะเด็กๆ เดี๋ยวมาม่าอ่านชื่อเมนูให้ฟังดีกว่า
อ่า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 นี่อะไร
อันนี้ชื่อปลากระพงย่างซอสเทริยากิเสิร์ฟพร้อมข้าวคลุกสาหร่ายผักย่าง
โอ้ นี่ โอ้มีดอกไม้มีแครอทเหรอมีหอยเชลล์เหรอโอ้ดู
หนูเอาวันนี้ หนูเอาวันนี้หนูเอาอันนี้
อ่าอันนี้วันนี้
ดูเด็กเด็กเด็กตื่นเต้นใหญ่เลย
วันนี้เกรซจะกินอันนี้ ส่วนน้องกายกินอะไรคะ
อ่าเด็กๆตื่นเต้นใหญ่เลยอ่ะฮะ
น้องกายกินอะไรดี
ไปแล้ว
อ๋อโอ้ยอันนั้นอันนี้ของว่างของว่าง
อะไรอ่ะ อันนี้ <laughs> กายกายกินของว่างเหรอ
กายกายจะจัดของว่างก่อน
ไม่เป็นไรของว่างก็กินได้เอออ่าแต่ว่าต้องเลือกอีกอันหนึ่งด้วยนะ
ใช่ก็เดี๋ยวเราแกะแต่ว่าอาหารหลักก่อน กายเอา หมูย่างซอสบาร์บีคิวไหมหรือเอาซุปหมูตุ๋น
นี่นี่นี่กายดูอันนี้กายดูอันนี้กัน
หรือเอาสปาเกตตี้
นี่
อันนี้นะมีลูกเจี๊ยบด้วยนะ
มีนะ เอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาไหม
น้องน้อง
เอาไหม เอาไหมเอาแหละหมอมาตัดสินใจเอาเลยดีกว่า
เอาไหมอ่าเอานี้เหรอ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไมโครเวฟให้พร้อมทานก่อนเลยค่ะ
โอ้ย ตื่นเต้นยังเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะแกะมาแล้วอ่ะ
ไปแล้วนะเดี๋ยวมามา
ตื่นเต้นไหมเกสตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอ่ะ
กายตื่นเต้นไหม ฮะตื่นเต้นเหรออ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวรอมาม้าแป๊บนึงนะ โอ้โห โอ้โห น้องเกสน้องกายมาดูเร็ว
ไหนไหนไหน
น้องเกสมาดูเร็วน้องเกสมาดูเร็วโอ้โห
นี่ดูดูดู
โอ้โหเป็นไงเป็นไงกายดูเร็วโอ้โห
โห น่ารักไหมน่ารักไหม
กายมาดูเร็วเร็วให้ กายดูมั่ง
I love you หนู
ฮะ
เห็นแล้ว I
น่ารักไหม
เป็นไงเป็นไง
I love you
ฮะโอ้น้ำลายไหลเลยอ่ะเออ
มามา
เกสน้ำลายยืดเลยเก็บน้ำลายนิดนึง
มีทั้งปลา
<laughs> อ่ะ
มีทั้งไข่โภชนาการครบผักก็มี
อ๋อ โฆษณาอ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆไปนั่งรอก่อนค่ะเออเดี๋ยวหม่าม้าจะเวฟก่อนนะ
ไปนั่งรอก่อนนะ
อ้อปีเยอะ
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ค่ะซุปซี่โครงหมูตุ๋นสมุนไพรจีน
อ๋ออันนี้มีการ์ตูนมีการ์ตูน
เสิร์ฟพร้อมข้าว
โอ้
I love you.
ต้องบอกเลยนะอะไรที่แบบมันเป็นตุ๋นยาจีนอะไรเงี้ยถ้าถ้าไม่ใช่มีตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยเด็กคงไม่เลือกหรอกเนาะใช่ป่ะเออเขาทำเจ้าใจคิดนะ
ทำไม เด็กไม่กิน ใช่ใช่ ใช่แล้วอ่ะ
เออเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไมโครเวฟก่อนนะเดี๋ยวไปรอข้างนอกนะ
ได้ค่ะ
อ่า
ได้เรียบร้อยแล้ว
ร้อนนะเนี่ยระวังนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยหอมอ่ะหอมอ่ะโอ้ยหอมอ่ะ
ไหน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 
หอมอ่ะหอมอ่ะฮะไหนไหนโอ้โอ้ตามกลิ่นอาหารมาเป็นเป็นลูกหมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไป อ่ะ
เออหอม
อ่ามายกมาแล้วมายกมาแล้วโอ้เด็กๆนะตื่นเต้นกันใหญ่เลยแล้วโอ
อยากกิ้นเลยอ่ะ
อยากกินแล้วเหรอโอ้
แป๊บนึงนะคะยังเหลืออุ่นอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
โอ้ไม่อยากรอแล้วอ่ะนะอ่ะของใครของใครเนี่ยยังไงเนี่ย
อันนี้ของหนู
ไหนกายอยากกินอันไหนครับ
เออ
หืมข้าวไก่คาราเกะก็ได้นะฮะ
หนูเอาอัน
เอานี้เหรอ
หนูขอจิ้มกินนะ
อ่า
หนูขอจิ้มแครอทกินก่อน
อ่า อ่ากินเลยครับนั่งกินเลยครับอืมโอ้ระวังร้อนนะกาย ระวังร้อนนะเป่าก่อนนะโอ้โห
เป็นไงบ้าง
โอ้ดูดิดูดิ
ร้อนไหม
ไม่มีเวลาพูด
มีบรอกโคลี่ด้วยอ่ะ
โอ้บรอกโคลี่ด้วยเหรอ
นี่ไงบรอกโค้ลี่อ่ะ
โอ บรอกโคลี่เหรอ
อันนี้ก็มีบรอกโคลี่อันนี้ก็มีบล็อกโคลิ
อื คือมันดีตรงที่ว่าปกติเด็กๆอะนะถ้าเจอผักก็อาจจะแบบ
เขี่ยเขี่ย
เออกินลำบากนิดแต่ว่าถ้ามันเป็นรูปตัวการ์ตูนแบบเนี้ยเป็นไงเกส
สู้ตายค่ะสู้ตาย
น่ากินเนาะ เออน่า
ไม่หนูกินผักอยู่แล้ว
อ๋อหนูกินผักอยู่แล้วกายน่ากินไหม
อ่า อันนี้ของกาย ของกายราดซอสนิดนึง
น่ากินไหม ไหนราดซอสหน่อยครับ
แป๊บหนึ่งเอาดึงสาหร่าย
โอ้
หนูไม่ชอบ
เออ อ๋อ
ไม่ชอบแบบนี้
อ้าวทำไมอ่ะ ฮะไม่ชอบราดเหรอ
นี่เขามาเป็นราดซอสให้
อ่าราดซอสนะอ๋ออ่ะกินครับโอ้โหเนี่ยอร่อยไหมเกส
อร่อยจริง
อร่อยเหรออร่อย
ไม่อร่อยแล้วหนูจะกินเพื่อ
<laughs> อร่อยมากไหม โอ้โอ้โหโอ้โหอือหืออือหือโอ้โอ้โอ้
อืมของหนูอร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรนะกายอะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอโอ้โห
คือต้องบอกก่อนว่าเกสเนี่ยเป็นเด็กที่กินยากมาก
โอ้โห เออพร้อมกันลองกองกิ่งเลย
และเป็นเด็กที่ขี้เบื่ออาหารมาก
อืมอืม
หนูไม่
คือต้องพยายามหาอะไร
หนูไม่เบื่ออาหารเลย
อ่า
ถ้ามีอย่างนี้กินทุกวันดีไหมเด็กๆดีไหม
ไหม
ดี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 
ดีเหรอ
ดีดี
ดีไหมเกส
ดีดี
ดีไหม
ดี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 
เออมีไม่มีมีมีเมนูใหม่ๆตลอดแต่เป็นแบบเนี้ยดีไหม่
ใช
มันอร่อยมาก
เออดีเหรออ๋ออร่อยมากเลยเหรอ
คือนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า
เย้ ผักผัก
นอกจากเด็กๆจะกินได้แล้วนะคะอันนี้แม่แอนก็แย่งน้องๆกินด้วยล่ะ
อืม อ๋อ ป้าชอบตรงที่อะไรรู้ป่ะมันแบบมันดูมันดูสะอาดแล้วมันก็แบบดูคุณค่ามันครบอะแบบ
ชอบตรง ใช่ใช่
เพราะว่าอาหารที่เขาเตรียมมานะมีทั้งเนื้อสัตว์เห็นป่ะ
มี เนื้อสัตว์มีผัก
เนื้อสัตว์มีเห็ดมีผักมีข้าวก็
มีอะไรอย่างนี้ แล้วข้าวที่สำคัญนะเขาเน้นข้าวพวกข้าวธัญพืชด้วยนะเห็นไหม
อ๋ออืม
มีถั่วมีอะไรคลุกอันนี้ก็ข้าวคลุกสาหร่ายเส้นอันนี้เป็นพาสต้าออร์แกนิกกับซอสครีมเห็ดซึ่งต้องบอกว่าคือดูแบบว่า
เออ อ๋อ
ใส่ใจเด็กมากๆเลยใช่แล้ว
สุขภาพเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วนะมีของว่างเป็นแบบเป็นเฟรนช์ฟรายเอ้ยนี่อะไรคุกกี้เหรอ
เหมือนจะ
อันนี้หนูจะเอาไปกินที่โรงเรียนอ่ะ
คุกกี้ใช่ไหมเออแล้วก็มีผลไม้ตบด้วยแล้วก็มีนมนี่นี่โยเกิร์ตมันก็เลยแบบดูครบห้าหมู่เนาะ
ใช่ โยเกิร์ต ใช่
เออทำให้แบบพ่อแม่รู้สึกเอ้ยเด็กๆสนุกด้วยกินได้เยอะไม่เบื่ออาหารแล้วก็พ่อแม่ก็ดีใจด้วยที่แบบเออได้ได้ลูกได้กินอาหารครบครบทุกหมู่เนาะ
ใช่ เป็นไงเป็นไงคะพิเศษพอไหมคะวันนี้
อร่อย
พิเศษพออร่อย
<laughs> อร่อยมากดูดูดู
อร่อย
เอออ่ะดีจังเลยอ่ะใครที่สนใจจะกินเมนูแบบนี้มาส่งถึงบ้านทุกวันมีเมนูเปลี่ยนใหม่เมนูถูกใจเด็กๆอ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำสดๆใหม่ๆทุกวันด้วยอืมที่สำคัญคือแบบว่าโภชนาการดีเยี่ยมมากๆเลยครบห้าหมู่แน่นอนนะคะใครสนใจก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะกับ
ก็ นะ
My Little Boss นี่
My Little Boss นี่
My Little Boss นี่ค่ะคือเจ้านายน้อยของแม่แอนสองคนใช่ไหมคะ
มีเจ้านายตัวเล็ก เออ
หนูจะกิน
อ่า เดี๋ยวจะกินจะกินอ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะลาลาแล้วบ๊ายบาย
ดูสิ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย